นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พระผู้มีพระภาคทรงแสดงหมวดผัสสะหก ชาจักขสูตรทรงตรัสกับภิกษุทั้งหลาย ก็ข้อที่เรากล่าวดังนี้ว่า พึงทราบหมวดผัสสะหก นั่นเราอาศัยอะไรกล่าวแล้ว คือ บุคคลอาศัยจักษุและรูปเกิดจักษุวิญญาณ ความประจวบของธรรมทั้งสามเป็นผัสสะ อาศัยโสตะและเสียงเกิดโสตวิญญาณ ความประจวบของธรรมทั้งสามเป็นผัสสะ อาศัยฆานะและกลิ่นเกิดฆานวิญญาณ ความประจวบของธรรมทั้งสามเป็นผัสสะ อาศัยชิวหาและรสเกิดชิวหาวิญญาณ ความประจวบของธรรมทั้งสามเป็นผัสสะ อาศัยกายและโผฏฐัพพะเกิดกายวิญญาณ ความประจวบของธรรมทั้งสามเป็นผัสสะ อาศัยมโนและธรรมารมณ์เกิดมโนวิญญาณ ความประจวบของธรรมทั้งสามเป็นผัสสะ สลายตนะวิภังคสูตรทรงตรัสกับภิกษุทั้งหลาย ก็ข้อที่เรากล่าวดังนี้ว่าพึงทราบหมวดผัสสะหก นั่นเราอาศัยอะไรกล่าวแล้ว ได้แก่ จักษุสัมผัส โสตสัมผัส ชิวหาสัมผัส กายสัมผัส มโนสัมผัส ทรงแสดงอายตนะ ในจจักขสูตรตรัสกับภิกษุทั้งหลาย อายตนะภายในหกอันได้แก่ ตาหูจมูก ลิ้นกายและใจ และอายตนะภายนอกหกได้แก่ รูปเสียงกลิ่น รสสัมผัสธรรมารมณ์ ซึ่งอายตนะภายในและภายนอกเป็นทวยะเป็นส่วนสอง เพื่อวิญญาณอาศัย หรือเรียกว่าสลายตนะ หรือนามรูปเพื่อวิญญาณอาศัย อายตนะภายในและภายนอกเป็นทวยะ เป็นส่วนสองโดยอาศัย ทรงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ความต่างแห่งสังกัปปะบังเกิดขึ้น เพราะอาศัยความต่างแห่งสัญญา หรือความต่างแห่งความดำริย่อมบังเกิด เพราะอาศัยความต่างแห่งสัญญา สังกัปปะหรือดำริสองบทนี้ใช้บทพยัญชนะต่างกัน แต่อรรถะอย่างเดียวกัน หมายถึงเป็นมรรคแปดองค์ที่สอง มีความหมายว่าเป็นมโนมนะมนสิการ อันหมายถึง ความคิดความนึกความจงใจ รวมทั้งการจินตนาการ การวาดวิมานกลางอากาศเป็นต้น ซึ่งก็คือมนินทรีย์หรือวิญญาณนั่นเอง ความต่างแห่งสัญญาบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุ ก็ธาตุเป็นไฉน รูปธาตุ สัตตธาตุ คันธธาตุ รสธาตุ โผฏฐัพพธาตุ ธรรมธาตุ ธาตุที่ทรงตรัสนี้เป็นอายตนะภายนอก ที่สัญญาเป็นส่วนที่จำ เมื่อคิดเมื่อนึกเมื่อจงใจ ส่วนของมนินทรีย์ มีสัญญาที่หมายที่สำคัญที่จำ อายตนะภายนอก จะทำงานที่รวดเร็ว เร็วมากไม่มีประมาณ เพื่อเป็นทวยะกับธรรมารมณ์ในแต่ละธาตุ หมายความว่าความต่างแห่งธาตุคือความต่าง ระหว่างในแต่ละธาตุ จากตามาสู่หู จากหูไปสู่ตา เป็นต้น มีความเร็วไม่มีประมาณ สรุปเนื้อความตรงนี้ว่าความคิดความนึกความจงใจ เป็นไปตามสัญญา สัญญาจำอายตนะภายนอก สัญญาจึงเป็นอายตนะภายนอกด้วย ความต่างแห่งผัสสะบังเกิดขึ้น เพราะอาศัยความต่างแห่งสังกัปปะ ความต่างแห่งผัสสะบังเกิดขึ้น เพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุ ก็ความต่างแห่งธาตุเป็นไฉน จักขุธาตุ โสตธาตุ ฆานธาตุ ชิวหาธาตุ กายธาตุ มโนธาตุ ธาตุที่ทรงตรัสนี้เป็นอายตนะภายใน สังกัปปะหรือดำริ เมื่อคิดเมื่อนึกเมื่อจงใจ สภาพที่มนินทรีย์เป็นทวยะกับธรรมารมณ์ที่มีความเร็วไม่มีประมาณนี้ ตรงนี้ทรงเรียกว่าผัสสะ สังกัปปะหรือดำริ เมื่อคิดเมื่อนึกเมื่อจงใจ สภาพที่มนินทรีย์เป็นทวยะกับธรรมารมณ์ ที่มีความเร็วไม่มีประมาณนี้ ตรงนี้ทรงเรียกว่าผัสสะ ด้วยความเร็วที่ไม่มีประมาณ ที่ทรงเรียกผัสสะนี้ก็คือ มนินทรีย์ มนินทรีย์เป็นนาม นามคือวิญญาณ วิญญาณที่อิงอาศัย ดังที่ทรงตรัสว่า ร่างกายและจิต ที่ตถาคตกล่าวมาว่าเป็นปฏิจจสมุปบาทธรรม ตรัสกับท่านพระอานนท์ว่า การบัญญัตินามกาย รูปกาย ต้องพร้อมด้วย อาการเพศนิมิต อุเทศ หมายความว่าความเป็นผัสสะ ผัสสะในธรรมวินัยนี้คือร่างกายและจิต ต่างอิงอาศัยกันและกัน ไม่ได้แปลว่า มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากระทบกับอีกสิ่งหนึ่ง เหมือนอย่างภาษาบ้านเรา ผัสสะเป็นกระบวนการของมนินทรีย์เป็นทวยะกับธรรมารมณ์ ที่รวดเร็วไม่มีประมาณ เพื่อวิญญาณอาศัยเป็นธรรมสามประการ ธรรมสามประการเป็นการประชุมพร้อม แห่งนามรูปกับวิญญาณ ทรงอุปมาแสงกับฉากต่างอิงอาศัยกันและกัน ไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งแยกจากกัน ในชาจักรสูตรทรงแสดงร้อยเรียงลำดับความเป็นผัสสะในแต่ละอายตนะ หนึ่งอายตนะหนึ่งธรรมสามประการหนึ่งผัสสะ ที่สลับสับเปลี่ยน ตามดำริตามสังกัปปะ ที่รวดเร็วไม่มีประมาณ ทรงเรียกว่าความต่างแห่งธาตุ ส่วนสลายตนะวิภังค์เป็นการจำแนกว่า เมื่อดำริสัมมาสังกัปปะ คิดนึกจงใจไปในส่วนใด คิดนึกจงใจไปในส่วนใด มนินทรีย์เป็นทวยะกับธรรมารมณ์วิญญาณอาศัย เป็นความประชุมพร้อม แห่งธรรมสามประการ เป็นผัสสะแล้ว ความคิดความนึกความจงใจ ในอายตนะภายในส่วนใด เช่นว่า อหังการมะมังการถึงใจ ก็ทรงเรียกว่ามโนสัมผัส เมื่อเป็นมโนสัมผัสแล้วก็ปรุงแต่งใจเราเป็นอย่างนั้น ใจเราเป็นอย่างนี้ ใจเราถูกเขาตำหนิติเตียน ใจเราได้รับการสรรเสริญเยินยอ ต่างๆนานาเหล่านี้เป็นต้น ที่ทรงเรียกว่าจักขุสัมผัสโสตสัมผัสเป็นต้นเหล่านี้ ก็ด้วยว่าเรียกชื่อวิญญาณตามที่วิญญาณอาศัย วิญญาณอาศัยปัจจัยใดๆเกิดขึ้นก็ถึงความนับด้วยปัจจัยนั้นๆ เมื่อดำริถึงใจเป็นมโน เป็นผัสสะแล้ว วิญญาณอาศัยผัสสะก็ทรงเรียกว่ามโนสัมผัสเป็นต้น ความยากของบทพระสัทธรรมเหล่านี้ เราจะค่อยๆศึกษา ร้อยเรียงลำดับ ตามกำลังตามความสามารถของพวกเรา เรามีความจำเป็นที่จะต้องศึกษาเรียนรู้ ให้เข้าใจให้ได้ เพราะนี่แหละคือทุกขอริยสัจ ทุกขอริยสัจที่ต้องกำหนดรู้ สาธุ